เอาแล้วมาดูเกมในครึ่งเวลาหลังครับสำหรับวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างแล้วก็นิธิครับในครึ่งแรกนี่เป็นนิธิครับนำอยู่1-0แต่ว่า ช่วงท้ายเกมเมื่อสักครู่นี่น่าจะได้ประตูตีเสมอสำหรับวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างครับแต่ว่าโอ้ไม่ได้แล้วลูกนั้นนี่โอ้ถือว่าจบครึ่งแรกมาตามหลังนี่ เล่นยากทีเดียวครับต้องการ1ประตูเพื่อจะกลับสู่เกมก่อนครับ เช่นเดียวกับทางด้านนิธิครับต้องพยายามหาประตูที่2ให้เจอ
เก็บได้แล้วให้ดูทางด้านตอนนี้เราเอากอล์ฟลงมาอยู่ตรงกลาง มาช่วยเก็บบอลป้อนให้ทางด้านบูธครับ ลำเลียงมาบูธแตะหลบลูกนี้ดูพยายามจะค่อมบอลไว้แล้ว บอลสุดท้ายเนี่ยยังได้อยู่ครับทางด้านวันเพ็ญครับ มาที่ใต้ ถีบสั้นๆมาเลยครับกอล์ฟ ผ่านมาตรงกลาง ผู้ตัดสินเนี่ยให้เล่นต่อแม่ จะพยายามจะมาทวงลูกนี้เอาแฮนด์บอลนะ เราไม่ผ่านแล้วลูกนี้ ต้องระมัดระวังเรื่องการเข้าปะทะนิดนึงครับไม่อนุญาตให้สไลด์นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงครับ บูทตรงกลางแปะลูกนี้ไม่ผ่านครับเอาแล้วจังหวะสวนขึ้นมาของนิธิศบ้างครับ3 คน3-3แต่ออกไปทางด้านซ้ายไปมาตรงกลางลูกนี้ไม่ผ่านนะครับก็ยังเข้ามือผู้รักษาประตูครับ ทำชิ่งกันมาเนี่ยสวยแล้วครับแต่ผ่านเข้ากลางมาเนี่ยไม่แม่นยำครับเอกเนี่ยนะครับคนทำประตู เอาแล้วครับพลิกเข้าหาประตูได้หลอกทำท่ายิงปาดมาขวา ตบกลางอีกทีนึงโอ้โหยังทำชิ่งกันใจเย็นจริงๆทั้งสองคน หาจังหวะยิงได้แต่ไม่ยอมยิงกันนะทางด้านไอซ์เนี่ยครับ
เอากลับมาเล่นกันต่อแล้วมาตอนนี้ต้องเรียกว่านิธิศเนี่ยก็ต้องพยายามหาประตูที่2แล้วมาวันเพ็ญไหลลูกนี้เกือบจะทะลุครับยังดักกลับมาได้ครับ6เอาไปทางด้านพุทธครับโอ้โหจังหวะนี้คึงบอลแล้วบอลมันลั่นออกข้างไปเองครับ ก็ถือว่า มาวันนี้จังหวะที่น่าจะได้ประตูมากที่สุดก็คือช่วงท้ายเกมของครึ่งแรกครับสำหรับวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างครับจากวุฒิครับโอ้วันนี้ยังไม่ได้แผงฤทธิ์ เท่าไหร่ครับ มีไปแผงช่วงท้ายเกมของครึ่งแรกครับครึ่งหลังมายืนสู่หน้าตัวเป้าเลยครับ ก็ต้องพยายามมีส่วนร่วมกับเกมให้เยอะครับวุฒิเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นอันตรายครับในแนวรุกครับ คืนหลังก็มาโอ้โหเปลี่ยนแกนกันสวยจังหวะนี้ใต้แต่จังหวะเดียวมาซ้ายก็ เบิร์นมาแล้วหลบให้มาสวยมากตอนนี้ทางขวาวุฒทันหรือเปล่า ดูครับยังไงครับเปิดยัดมาแถวสองก๊อฟแต่งเข้าขวาโอ้โหดูครับแม่กองหลังรู้ครับจังหวะนี้แล้วดูครับดักกลับมาได้นิธิจะสวนกลับท็อป ไอปล่อยบอลไหลแล้วดูครับไม่มีตัวเติมต้องเล่นเองครับจังหวะนี้แล้วถึงโอ้โหเรียกว่าถึงก่อนครับวันเพ็ญ โอ้โหแล้วสวนมาน่ากลัวครับ ล็อกเข้าขวายิงติดบล็อกโอ้โหเอกเอ้าแล้วไปเตะลูกนี้ติดชันแลบจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสู้โอ้โหแม่
โอ้โหก็ต้องชมด้วยครับแม่ผู้ กองหลังเนี่ยยังอ่านทางได้ดีครับ จังหวะยิงเนี่ยค่อนข้างจะเบานิดนึงทางด้านวุฒิ เนี่ยเพื่อนบอกไม่ต้องฝืนครับก็ค่อยๆค้อนใหม่ครับ ซึ่งเวลาหลังลงมาแล้วดูวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างเนี่ยต้องบอกว่าครอบครองบอลแล้วต่อเกมได้ค่อนข้างดีครับ แก้เกมแล้วดูผิดหูผิดตาจากครึ่งเวลาแรกเลยครับ ไปทางด้านริมเส้นด้านขวาสุดท้ายได้เป็นบอลทุ่มด้วยวันเพ็ญ ดูมองหาเพื่อน ไม่มีใครอยากว่าไม่มีเหลี่ยมที่จะทุ่มให้กอล์ฟ คืนมาลูกนี้แล้วดูขยันจริงๆนะแม่ทางด้าน ไอ้ครับ ขาดหายในหลายตำแหน่งเลยครับทางด้านนิธิครับ ขาดทั้งคิดขาดทั้งโอเลยครับแหมเซนเตอร์ฮาร์แล้วตัวทำเกมตรงกลางโอ้แล้วสกัดลูกนี้มายังเข้าทางทางด้านกอล์ฟมองเพื่อนแล้วให้ตรงกลางไม่ผ่านครับสวนแล้วครับทีนี้มา2-3ครับแทงทะลุมาไอ้จับได้แล้วยิงลูกนี้ยังติดผู้สาประตูครับโอ้โหต้องชมครับ ออกมาปิดมุมลูกแบบนี้ทำให้ จังหวะยิงก็ค่อนข้างลำบากครับฟูด สับเท้าหลอกไปเองลูกนี้แล้วทิ้งตัวล้มเลยครับ
ผู้ตัดสินเตือนเรื่องสไลด์ด้วยครับ จังหวะสักครู่เนี่ยเป็นเหมือนไปนอนเล่นครับ ก็ต้องระวังนะจังหวะแบบนี้ผู้ตัดสินนี่จ้องอยู่แล้วครับ การสไลด์นี่เราไม่อนุญาตครับเรื่องโดยเฉพาะการเข้าสกัดครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับของวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างครับ
ลำแข้งไม่มี เอานี่ไปก่อนไอ้พวกขวดเนี่ยบีบี ไม่ซีเรียสแต่ห้ามแพ้ ทุ่มมาข้างหน้าครับเอาครับเก็บบอลได้ทางขวาล็อกลูกนี้ไม่ผ่านครับ โอ้แล้วให้มาตรงกลางนี่อันตรายครับ พี่ใต้เอาแก้ไขมาดีครับก๊อฟแทงลูกนี้ไม่ผ่านนะแม่ตรงกลางนี่ ยังแน่นอยู่ครับทางด้านเอกนี่ก็ยังยืนเซนเตอร์ดีครับ ยืนเซนเตอร์แต่วันนี้ทำประตูได้ด้วยครับก๊อฟ ผิดพลาดกันนิดๆหน่อยๆครับทางด้านวันเพ็ญ ตัดมาได้อีกครั้งครับพี่ใต้ ทำชิ่งวุฒหมุนหนีมาได้สองคนเอาครับโล่งๆลูกนี้ล็อกหนึ่งทียิงโอ้โหไม่เข้ากรอบลูกนี้ โอ้โหโอกาสตีเสมอเนี่ยมาแล้วทางด้านวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างครับ
โอ้จังหวะมุดคือบอลหลอกสองคนเมื่อสักครู่นี่โอ้โหนี่เหลือกินเลยครับ โอ้ดูว่าทักษะเฉพาะตัวดินำมาใช้แล้วต้องบอกว่าแต่ละจังหวะนี่โอ้โห กองหลังของนิธินี่เอาไม่อยู่ครับเมื่อสักครู่ที่สองคนเข้าไปลุมยังเอาบอลไม่ได้ครับ
โอ้ใช่ครับต้องบอกว่าปั่นป่วนเลยครับตอนนี้ จริงๆเนี่ยกองหลังเนี่ยปกติถ้ามีคิดอยู่เนี่ยน่าจะใจชื้นขึ้นเยอะครับ
แต่วันนี้ไม่มีก็เรียกว่าโอ้โหจับทางด้านเอกไปยืนเซนเตอร์แทนครับเอาหัวดักเอาโอ้โหนี่ฟาวล์ครับ จะมีการเปลี่ยนตัวที่ข้างสนามครับไอซ์มารอแล้วครับ
ไอ้นี่ก็เปลี่ยนไอ้เหมือนกันนะ
ใช่โอ้โหเรียกว่ามีไอซ์สองคนครับมาด้านนิธิ เอาไอซ์ลงมาผู้เล่นหมายเลข13ครับ วูดโอ้โหคราวนี้ลองส่องไกลดูบ้างครับ เอาแล้วแม่บอลสุดท้ายไปชันแลบอีกครับได้ไปลูกทุ่มครับนิธิ
ถูกแล้วแปดเล่นกันสั้นๆครับ ไอ้พลิกมาลูกนี้แล้วยิงก็ยังติดบล็อกครับแล้วได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งทางด้านขวา
เสียเขาจะมาช้านะพี่ ผมไม่รอนะ ถ้าหกกระโดดจับเล่นเลย เดี๋ยวไม่
แล้วจังหวะขึ้นไปลูกนี้แม่ไปปะทะกับผู้สาวตัวครับ เข้าไปดูเพื่อนได้เลยครับผู้สาวตัวน่าจะมีอาการบาดเจ็บแล้วครับ
โอ้เจ็บหรือเปล่าครับมาดูเพื่อนหน่อยครับ จังหวะแบบนี้ก็เดินเข้าไปขอโทษกันด้วยครับจะเป็นถือว่าตัวอย่างที่ดีครับ
เพราะว่าไอ้พวกที่ตามมาแต่ละคนไอ้ตัวไอ้พวกนี่มัน
วางอยู่แล้วตัวจังหวะนี้แม่บังไม่มิดครับ
ใช่
กล้วยกัก
นี่ไง ไอ้อะไรนะ
ไอ้บอลตัวเล็กๆอ่ะ
บางเจียก็
บางไอ้โกย
เออ น่ะ โอ้โหทำไมอ่ะนี่ไงไอ้เบนซ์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  ไอ้เบนซ์น่ะเพื่อนเราอ่ะไอ้ตีอ่ะ นี่ไงให้มันเล่นด้วย
โดนซื้อตัวจากโนโวเทลเนี่ย
ดึงมาตัวโรงแรม
โรงแรมเลย
ตัวโรงแรม
พวกจากครัวเนี่ย พี่พูดเสียงดังไปหลับอยู่
ไปทำอะไรอยู่ไปทำอะไรอยู่
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยศึกษาอยู่
อยู่ในครัวทำอะไรล้างจาน
ศึกษาที่
เฮ้ยใช่ป่ะพี่
อะไรที่
แซวเล่น
ไม่ใช่
ขัดพื้นอยู่ขัดพื้นอยู่
จานมันใหญ่ไปช้อนส้อมพี่ตะเกียบ
เอาแล้วคือจังหวะที่ปล่อยโอ้โหไม่ดีครับ
เป็นเชฟเลยเหรอเป็นเชฟเลยเหรอ
ยังแก้มาได้ครับนิธิ
ยัง
ท็อปให้ออกมาโอ้ไอจับบอลยาวเกินไปพี่ใต้เบิร์นออกมาข้างหน้ากอล์ฟเก็บลงสวยครับแล้วดูจังหวะนี้
อาชีพนี้ดีนะเชฟเนี่ย
จะหลบไม่ผ่านครับจังหวะแรกยังไปเก็บบอลก่อนได้ครับกอล์ฟทางขวาเพื่อนประคองอยู่หักกลับมาทางซ้ายครับสวยจังหวะนี้แล้ว
ก็คิดว่าจะไปเรียนทำอาหาร อะไร อะไรวะทำอาหารยุ่งๆก็ทำได้เหรอ
ให้ตรงกลาง 1-2อาวุธยังเจาะไม่ได้ยังไงครับชิปมาลูกนี้โป่งทิ้ง
เรียนเอาไว้เหี้ย มันจะหาสูตรตัวเองได้หรือเปล่าไง
เราสองยังเป็นของบอลเพนครับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับพี่ใต้ขวาสนามนะครับออกทางขวาครับดูว่าตอนนี้ข้างในเอ้าแล้วมุดโอ้โหลงมาสวย
โอ้
ว่าจังหวะนี้ไม่ได้ครับจับบอลแรงเกินไปครับ
วันนั้นถล่มไก่ชนไม่เท่าไหร่ เห็นไหม ผมถึงเดินมาหาพี่ไงผมดูลูกแรกยังไม่รู้เสมอ0-0เลยผมดูปุ๊บผมเดินมาหาพี่เลยโอ้โหกินหมูดีกว่า
พาบอกมาดูครับ
นี่แหละพี่ถนอมน้ำใจพี่
พี่ยิงลูกเดียวคนอื่นมันยิงไง
พี่ใต้ไอยัดมาลูกนี้
เดี๋ยวดูอีกนิดมันก็ยิงเขาอย่างนี้กันแหละ
โอ้โหดูครับ แล้วจ่ายตัดหลังมาจังหวะสุดท้ายโอ้โหบังสวยมากครับ
เซนเตอร์
เด็กก็ยิงเขาอย่างนี้เหมือนกันแหละแหม
ผมดูทรงแล้วพวกแบบว่าเขาอยากเล่นไงโรงงาน
โอ้แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้วยครับที่ข้างสนามแล้วตอนนี้
พวกไงแล้ว เดอะวูฟ เซนเตอร์หล่อเลย
สำหรับทางด้านน่าจะเป็นนิชิตครับเปลี่ยนแบ็คขวาออกแล้วตอนนี้โอ้โหเรียกว่ามีการ
มีที่ไหนโกไหลมาให้นักเตะเขาง่ายจริงเนี่ยยิงไม่เข้าด้วย
ขยับแล้วว่าตำแหน่ง โอ้โหทิ้งยามาลูกนี้ไม่มีใครเลยครับข้างหน้า แต่ตั้งแต่จับปากประตูขึ้นมาครับสำหรับทางด้านบอลเป็นวัสดุก่อสร้างครับเล่นสั้นทันทีตามแค่ประตูเดียวครับ ขออีกแค่หนึ่งประตูครับกลับสู่เกมทันทีครับ
ก็ไม่ให้แข่งไงก็พักไงไม่ดีเหรอ
ไม่ดีดิพี่
อะไรวะ
เพราะผมขอโรงแรมขอที่ทำงานผมว่าหยุดทุกวันจันทร์
ให้มาสวยครับอาทางขวาว่างอยู่ครับไอเปิดจังหวะเดียวโอ้โห
ขอทุกวันจันทร์
ไปย้อนหลังไอครับโอ้โหจังหวะนี้
ก็จะจัดให้วันจันทร์ไงโอ้โห
เกือบจะทำได้ดีครับ แล้วดูก็เปลี่ยนโอ้เปลี่ยนสองเลยหรือเปล่าครับหน้าแล้ว
วันจันทร์ การมีที่ไหนทำให้
ก็ถ้าวันอื่นผมก็หยุดไม่ได้ไง
มีที่ไหนทำให้
เพราะพี่มาหยุดแทน
ไปดูทีมอื่น
แล้วเปลี่ยนสองคนครับตอนนี้
ไปดูดิใช่ไหมว่า3 ทุ่มตลอดใช่ไหม
ครับ
วันนั้นแหม ขอแค่นี้ ขอจัดให้ตลอด
ให้ขวางสนามออกมาทางซ้ายก๊อฟ
ทุ่มเลย
ล่าสุดขอพี่2 ทุ่มพี่จัดให้อีก2
พุทธ
ทุ่ม
ผมบอกเขาเองว่าเพราะว่าผมต้องตื่นตี 5ไง
ทางปอมลูกนี้เปิดยาวทิ้งมาไม่ผ่านครับ
พี่ลงแข่ง 3 ทุ่มแข่งจริงกี่ทุ่ม3 ทุ่มกว่า
ให้ยัดมาสวยครับท็อป
ก็นิดหน่อยวันเลทก็นิดหน่อยมาทุ่มแรกมาคู่แรกเลยไหมทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งก็ไม่เอา 3 ทุ่มก็บอกลืมไปเข้าหนามเตะไหม
โอนแล้วเปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับทันหรือเปล่ายังทันครับนิธิ ดึงหลบมาสวยครับหลบมาหนึ่งคนแล้วยังไงครับสับเท้าแล้วไหลไปสุดเส้นเปิดมาแดงๆยิงเรียบร้อยครับโอ้โห
2 ทุ่มบอกว่ามากเลย
นี่จังหวะนี้ต้องชมครับโอ้ทำเกมกันสวยแล้วนิธิครับ โอ้แต่หน้ามันเป็นวัสดุก่อสร้างนี่หาบอลไม่เจอจังหวะเมื่อสักครู่ครับโอ้โหนี่ต้องชมเลยครับ
ก็บางครั้ง แต่ผมอ่ะได้อยู่แล้ว
โอ้โหนี่ครับมาสำหรับ
ใช่ไหม ก็ลองเอาไปทุ่มหนึ่งบ้างเลยไปไวๆเพื่อนไงไม่มันเช้า
จังหวะเมื่อสักครู่ครับ
ก็เดี๋ยวคงจะ
ไหม
ประตูที่สองนี่เอาจนได้ครับมาหาอยู่นานครับทางด้านนิธิ ต้องการครับประตูนี้
บอกไง 3 ทุ่มเนี่ยมันไม่ได้ช้ามาจากมันช้ามาจากเช้าคนอื่นเขาได้ทุ่มหนึ่งเขาก็ไม่อยากได้หรอก จะโละทุ่มหนึ่งก็ไปอยู่5 ทุ่มแล้วเนี่ย
ว่า
ก็ร้องอีกก็ไม่เอาอีก
เตะมุมด้านขวาครับ
เอากี่โมงดีเข้าหนามเตะกันดีกว่าไหม
เปิดยัดมาตรงกลางเก็บลงมาได้ครับนิธิ ดึงหลบไม่ดีจังหวะนี้ก๊อฟยังไปขโมยกลับมาได้ครับแล้วดู พยายามจะแก้ตัวแต่หน้านิธิกับไอ แต่ว่าบอลสุดท้ายมาชันแหลบเจ้าตัวออกข้างครับเลนสั้นนาทีวุฒิโอ้โหมาดูจังหวะบังบอลนี่ สวยครับแล้วยิงโอ้โห
โอ้โห
นี่ครับเรียบร้อยครับโอ้จังหวะนี้ต้องชมครับโอ้นี่ยิงสมบูรณ์แบบเลยครับ
สุดยอด
โอ้โหเต็มเท้าจังหวะนี้ครับ
เข้า
เข้า
วะ
สามเหลี่ยมบนครับชัดเจนครับสาโอ้จังหวะนี้ต้องให้ครับประตูสุดสวยเลยครับ
ตะข่ายมันคิ้วอ่ะ
โอ้โหจังหวะยิงเมื่อสักครู่นี้ไปปล่อยให้ตั้งป้อมครับบอลกระดอนมาจากทางด้านบุตรครับ
ถ้าสมัครก็เยอะอ่ะทำไมไม่ดูแลเลย
โอ้โหแล้วดูครับจังหวะนี้เรียบร้อยทันทีครับเป็น
เด็กวัดอิน
1-2 ความห่างเหลือแค่ประตูเดียวครับ
ตอนประเพณีเขาอะไรเงี้ย
ต้องการแค่1ประตูครับพวกเขา
เก่า กันอะไรเงี้ยไปกันต่อยกันอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
มีต่อยกัน
มันต้องมีนะปืนก็คงมี มาใจไม่ถึงก็อย่าเล่น
เอาครับโอ้โหตอนนี้สกอร์ในความห่างเหลือแค่ประตูเดียวครับ
ผมอยู่ได้
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
พวกเขา โอ้โหต้องตอนนี้ มีโอกาสแล้วครับสำหรับเกมนี้
เพราะผมรู้ว่า
นำจาก2เนี่ยเหลือแค่1แล้วครับ
ทำไง เข้าน้ำใส่กันเองไหม
อยู่บ้านอยู่เฉยๆ
ปล่อยท็อกเชิญยิ้ม
เตะทิ้งออกมาก็ยังเป็นของนิธิครับ เอกเปิดยาวขึ้นมาที่ว่างลูกนี้แหมผู้สาประตูออกมาสกรีนออกหลังไปเลยครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวที่ข้างสนามอีกคนครับสำหรับวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างครับ
ดีเหรอดีเธอดีเหรอ
มันไม่ดีหรอกแต่ถ้าไม่มีผมเข้าไปมันก็อาจจะดี
เอามา
หลังมันอาจจะแน่นขึ้น
แม่ง โม้ดีที่หายเลยว่ะ ไม่มาอยู่ไม่มาอยู่เดี๋ยวบู๊อ่ะ
ไม่เอา หนูแพ้อินวิส2 รอบแข่งเจออินวิเจออิน
เออว่ะเนอะ
โอ้แล้วดักมาสวยแล้วท็อปข้างหน้ามีเปิดมาไม่ผ่านครับโอ้โหตั้งใจจะเปิดจังหวะสองคืนกลับหลังมาไอ้กิ้งไม่ตรงอีกครับโอ้โห
แพ้ตลอด แพ้ลูกเดียวแพ้ 2-1 1-0
ทำไมเป็นอย่างนั้นวะ
เดอะวูฟก็ 2-0 1-0แล้วผมก็ยิงเข้า
แม่งเหมือนมันงงอินวิมันทุกวันนี้ไอ้พวกเดอะบูมันก็ถามทำไมแพ้อินวิมา พี่ก็บอกว่าเหมือนกันอินวิมันก็งงว่าทำไมแพ้ที่เดิมนะ
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ
พูดจริงนะถ้าใครจะเอ็นจริงนะฉลาดฉลาดนะ ทีมพี่มันมีแค่6 คนไม่นับพี่เบิร์ดนะ แต่
แม่จังหวะนี้จับบอลไม่ดีครับนิธิดากลับมาได้ครับขยับหลอกล่ออยู่กลับไปตั้งกันใหม่
ถ้าคนรู้ เบิร์ด
เตะอย่างเดียวเตะคนด้วย
เอง
ถ้าเจอเขาทีมผมนะเตะเตะเตะกลับเลยพูดจริงแล้วพี่เบิร์ดแม่งกลัวบอลด้วย
ให้มาโอ้โห ต้องเตะทิ้งครับ
จริงเหรอ
ก็เห็นตอนนั้นนะจะมงเอามือปัด
โคตรกาก
ทุเรศเลย แม่งคนละทรงกับพี่น้องเลยนะพี่บอลแม่งแบบโอ้โห
เหรอ อ๋อนั่นเขาเป็นทหาร
ไม่เมื่อก่อนเขาไม่เป็น ต่อยเขาอุ้ยเขาเละเทะหมดกระทืบคนแบบ
โอ้โห
นี่สายโหดเลยนี่หว่า
นักเลงกลับใจวะ
ตอนแรกเขาเป็นกองปราบด้วยนะเขาเป็นกองปราบก่อนแล้วเงินเดือนมันน้อยเขาเลยออกจากกองปราบ
เดี๋ยว
แล้วพ่อเขาก็ให้มาลองมาเป็นทหารพ่อเป็นนายพล
ให้ยัดมาตรงกลางครับ
ก็สบายหน่อย
ท็อปมาหลบสวย
สบาย พี่เบิร์ดฝากไม่ได้
ให้มาเน่งๆเรียบร้อยครับโอ้โห
ลุกไม่ได้
จังหวะนี้ต้องชมครับ
ดูอย่างวันนั้นที่เจอ
โอ้โหนี่พลิกก็ยิงด้วยขวาลูกนี้เสียบเสาแรกอย่างสวยงามเลยครับโอ้ไอ้ไม่ต้องมองประตูครับแม่ยิงตามเรียกว่า
มาปุ๊บพี่ทำอะไรกัน
ความรู้สึกล้วนๆครับ
พี่มาง้อพี่อ่ะยืมไม่เลยยืมก็ยืมเลยจะเอาใครก็ได้ยืมมาเหอะเพราะถึงยืมมาเนี่ยเขาเล่นกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
ใช่
ใช่
พี่มองผมมองให้
แต่พี่เบิร์ดแม่งกลัว
ตัวสองตัวแม่งก็ทำอะไรไม่ได้
ใช่
ทำอะไรไม่ได้หรอก
เพราะบอลไม่เล่นเป็นทีมพี่เบิร์ดแม่งกลัวเห็นไหมผมแม่งโคตรประสาทเสียเลยผมพูดจริงผมเคยจะอยากจะออกเลยนะเขามาง้อผมในเฟซแบบ พี่
เดี๋ยวเพิ่มเงินเดือนให้เอาไปแล้ว
เดี๋ยวค่าสนาม
ทุกค่าตัว
พี่ลดลงให้เดี๋ยว พี่จะไปนะ อะไร
ต้องเตือนเขาหน่อยคนก็ไม่ค่อยครบไอ้แบงไอ้ปั๊มมันก็ดูแลคนเดียว ค่าตัวไม่มี อย่างตัดได้ทางด้านเอกแล้วขึ้นมาเองไม่ผ่านนะครับลูกนี้โดนตัดกลับมาเอาครับ3-2โอ้โหแล้วพลาดเองทางด้านวันเพ็ญ จังหวะมาเนี่ยได้แล้วโอ้โหแล้วเข้าจากด้านหลังลูกนี้ฟาวครับ ครึ่งเวลาหลังเนี่ยเหลือเวลาประมาณ2 นาทีครับยังไม่รวมทุนเวลาบาดเจ็บครับ เอกดีดลูกนี้ไม่ผ่านเหมือนกันครับ ข้างสนามเนี่ยมียืนรอเปลี่ยนตัวแล้วครับ โอ้นี่เปลี่ยนออกเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านไอซ์ครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยนให้เสร็จเรียบร้อยก่อนครับเดี๋ยวผู้ตัดสินให้สัญญาแล้วเล่นเลยครับเอาครับ ดีดมาตรงกลางวิ่งควบมาเก็บได้นะนั่นวุฒิ มาซ้ายเอาครับทำชิ่งกันสวยครับมาตรงกลางไม่ผ่านเองแล้วครับโอ้โหวันนี้เซนเตอร์ฮาล์ฟจำเป็นจริงๆครับ ต้องบอกว่ายืนตำแหน่งได้ค่อนข้างดีด้วยทางด้านเอกวันนี้ สกอร์เนี่ยทำให้ค่อนข้างจะเล่นได้สบายหน่อยนะนิธิครับต้องบอกว่าประวัติเนี่ยเคยมีมาแล้ววันนั้นนำอยู่ 2-0 เลยครับแต่ว่าโดนสุดท้ายเนี่ยโดนทางด้านบางบอลวิลล่าครับค่อยๆยิงขึ้นมาจนพลิกกลับมาชนะได้ครับทางด้านบางบอลวิลล่า หลายๆแมตช์เนี่ยบางทีมองว่าเวลาเยอะสกอร์ขาดเนี่ยแล้วไปประมาทคู่แข่งหรือคู่ต่อสู้เนี่ยผิดพลาดมหันต์เลยครับ ฟุตบอล7คนเนี่ยยิงกันได้ทุกเวลาครับต้องบอกว่าทดเวลาบาดเจ็บเนี่ย1 นาที2 นาทีเนี่ยยิงกันมาแล้ว 2-3 ลูกครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกันนิดนึงครับ ผิดพลาดมานิดๆหน่อยๆเนี่ยหายนะต่อทีมได้เลยครับเปิดมาตรงกลางลูกนี้นะพักอกไม่ดีครับ ต้องตามมาเก็บทางด้านซ้ายทีครับบุตแต่ทำได้ยิงแล้วยิงลูกนี้เอาครับไล่ขึ้นมาเป็น2-3ครับ เอาครับเวลาเนี่ยอยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วด้วยครับยังไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บครับ โอกาสตามตีเสมอวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างเนี่ยมีแล้วครับ มีแล้วครับเดี๋ยวดูครับว่า หมายเด็ดของวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างเนี่ยจะเป็นใครแล้วครับตอนนี้ข้างสนามเนี่ยมายืนรออีกหนึ่งครั้งครับเอาทางด้านไอซ์ลงมาอีกทีครับแล้วก็เช่นเดียวกันทางด้านวันเพ็ญนะครับเอานั่นพี่ใต้ครับเอาแล้วตอนนี้ต้องใช้ประสบการณ์มาช่วยแล้ว
สำหรับคู่ต่อไปครับยังไงเตรียมตัวได้เลยครับทางด้านคิมมี่การ์ดกับบางลำเจียกครับมาถึงสนามแล้วรบกวนเตรียมตัวแล้วเปลี่ยนเครื่องแต่งกายได้เลยครับเดี๋ยวจบจากคู่นี้จะได้ลงทำการแข่งขันกันต่อครับ
แล้วก็เตือนเกี่ยวกับผู้ใช้บริการนิดนึงครับยังไงเนี่ยทีมของท่านเนี่ยมีกระเป๋าสตางค์ของมีค่าเนี่ยต้องเก็บกันให้ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับโอ้โหแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหว่านึกว่าจะได้ลุ้นกลับขึ้นมานี่โดนต่อไปอีกแล้วทางด้านเอกครับ สกอร์เนี่ยขยับเป็น4-2เลยครับเนี่ยช่วงท้ายเกมเนี่ยอย่างที่แจ้งเลยครับกลายเป็นมี2ประตูครับ2ประตูเนี่ยได้มาฝั่งลาลูกครับจริงๆเนี่ยเมื่อกี้วันเพ็ญเนี่ยมีโอกาสไล่ตามตีเสมอแล้วครับแต่ว่า สุดท้ายนะครับเกมจบเรียบร้อยแล้ววันนี้เป็นทางด้านนิธิครับเสื้อน้ำเงินเอาชนะวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างไป4-2ครับ
โคตรโหดเลยเพื่อนแต่คนเขาผลักเพื่อนออกก็ยิง
เกมก็จบไปเรียบร้อยคู่แรกครับเป็น3คะแนนของท่านนิธิครับยังไงก็ขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมนะทั้งนิธิแล้วก็ทางด้านวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างครับก็จังหวะหนักเบา